ส่องทริปน้องมายูแม่เมย์หนีพ่อหนุ่มเที่ยว แต่หลุดโฟกัสเต็มๆ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและก็อบอุ่นสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยและเมย์ ปทิดา พร้อมกับลูกสาวที่เป็นโซ่ทองคล้องใจน้องมายู เราจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่เรื่อยๆในวันเกิดและวันวาเลนไทน์ปีนี้ไม่มีภาพคู่โมเมนต์สวีทของคุณพ่อและคุณแม่ เพราะแม่เมย์และน้องมายูนั้นหนีคุณพ่อเที่ยวฮ่องกงนั่นเองจ้า วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องทริปฮ่องกงที่แม่เมย์พาน้องมายูและแก๊งเพื่อนๆของแม่ไปเที่ยวกัน ตะลุยสวนสนุก แถมทริปเนี้ยหลุดโฟกัสความหน้าเด็กของแม่เมย์ด้วยล่ะค่ะ ที่แต่งตัวน่ารักมากเหมือนสาววัย ยี่สิบ ต้นๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งแม่เมย์นั้นก็ได้โพสต์โมเมนต์สนุกๆในอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นโมเมนต์ที่น่ารักแล้วก็น่าจะสนุกสนานมากๆเลยล่ะค่ะ แถมแม่เมย์นั้นหน้าเด็กสุดๆจริงๆด้วยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ